แค่ ก็มาพบกับเอ๋แล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ วันนี้นะคะ เอ๋พามาที่ราชบุรีค่ะทุกคนค่ะด้านหลังบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลย อันนี้โทโทโร่นะคะที่นี่ค่ะ ชื่อว่าชิราคาวาโกะนะคะ คาเฟ่อยู่ที่สวนผึ้งนี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะว่า อันนี้จะสวยงามขนาดไหนแล้วก็มีจุดมุมน่ารักถ่ายรูปเยอะขนาดไหนนะคะ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นนะคะ ที่ราชบุรีนี่เองสวนผึ้งตามมาเลยค่ะ
ขวา
ทุกคนก็เอ๋เข้ามาในร้านแล้วนะคะ บอกเลยบรรยากาศในร้านน่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นโซนที่เป็นคาเฟ่สำหรับทานอาหารนะคะ มันจะมีโซนแบบ ด้านนอกมีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลย อันนี้เรามาถึงก็เข้ามาทานก่อนเลย เมนูอะค่ะมีให้เลือกเยอะแยะเลย เพื่อนๆเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะสแกนนะคะจาก คิว อาร์ code จากตรงนี้ได้เลยนะคะ
ที่นี่สะดวกสบายมากๆค่ะ สั่งรายการอาหารเพียงสแกนผ่าน คิว อาร์ code ได้เลย นี่ค่ะ สแกนตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นลิงก์ขึ้นมาค่ะ กดที่ลิงก์ได้เลยค่ะ นี่เลยเมนูอาหารบอกเลยว่าเยอะมากๆ อันนี้จะเป็นเมนูที่เอ๋เลือกมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า
ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเดินถ่ายรูปด้านนอกกันค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารกันก่อนนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่เลย อันนี้จะเป็น สิ่งที่เราต้องสั่งเลยนะอันเนี้ย นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็น <laughs> อะไร
สาวงามสวนผึ้ง แห่งทุ่งนาชิราคาวาโกะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นอะไรนะ
สาวนาสวนผึ้งเอ้ยสาวงามสวนผึ้ง
อันนี้จะเป็นสาวงามสวนผึ้งนะคะแห่งชิแห่งทุ่งชิรา
แห่งทุ่งแห่งทุ่งนาทุ่งนาชิราคาวาโกะ
เออเดี๋ยวฉันพูดเองงั้นน่ะ
เอ้า
นี่ค่ะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ เครื่องดื่มที่เราสั่งนะ อันนี้ระหว่างเรารอชาบูนะคะ อาหารมันมีหลายอย่างนะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะสั่งอะค่ะ เขาจะมีเป็นสแกนจาก คิว คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ นี่สั่งเลือกเป็นตัวนี้มาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าสาวงามสวนผึ้งแห่งทุ่งนาชิราคาวาโกะนะคะ นี่เลย บอกเลยว่ามาต้องสั่งเมนูนี้นะทุกคนนี่สีสันหน้าตาน่าทานมาก เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ คนคนก่อน อืม อืม สดชื่น ฉันเอา อืม ทุกคนอันนี้มาต้องสั่งนะสดชื่นมากเลย มีสตรอเบอรี่เหมือนมีสตรอเบอรี่สับปะรดแล้วก็จะมีกีวี ถ้าเดาไม่ผิดนะ อืม อร่อย
ตกนะ
ตกแล้วฝนตกแล้วทุกคนนั่งกินชาบูนะ ระหว่างนี้ เก็บภาพมาเรียบร้อยแล้ว ฮะ มาพร้อมกับฝน ได้เวลากินแล้วทุกคนกว่าจะได้กิน ฮะ เหงื่อแตกซิกๆเลย ถ่ายรูปเยอะ อืม เนื้อหมู อืม เนื้อหมู อืมไอเนี่ยหมูหอมงา
อืมโรยงา
อืม อร่อย ผักเยอะมาก เดี๋ยวเราใส่ผักกันเลย แล้วก็มีมีไอ้นี่ด้วยข้าวโพดอ่อน
เป็นบุก
นี่จะเป็นหมู
เออใส่ไปเลย
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มไทยนะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มไทยนะ ก็คือจะเป็นสุกี้ เดี๋ยวเรามาชิมอีกอันหนึ่งเป็นพอนสึเนาะ
น้ำมันหอมงามาก
นี่เดี๋ยวเรามาจิ้มพอนสึกัน อืม พอนสึอร่อยนะ อืม อร่อย ก็เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคน อืม
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way,
ก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เอ๋พามารีวิวนะคะคาเฟ่น่ารักน่ารักที่สวนผึ้งค่ะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ ขับรถมาจากกรุงเทพไม่ไกลเลยบอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวนี้นะคะเอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บอกเลยว่าอิ่มมากๆอาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเอ๋ด้วยนะ บอกเลยว่าที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศหน้าฝนมาเที่ยวกันนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will.
ก่อนกลับบ้านนะคะ เอ๋ก็แวะที่นี่ก่อนเลยค่ะ โคโลฟิลฟาร์มค่ะ เอาบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากทุกๆคนนะคะ มาราชบุรีนะคะ อย่าลืมมาแวะที่นี่อีกที่หนึ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เอ๋ลาไปก่อนนะคะ ดูบรรยากาศภายในเลยจ้า